ลูกประคบสมุนไพร ลูกประคบสมุนไพรมีสมุนไพรที่หลากหลายชนิดผสมกัน เพื่อเป็นการบรรเทาโรคและรักษาโรค ซึ่งสมุนไพรที่พิเศษคือกัญชา ที่มีสารประกอบที่ช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการเจ็บป่วย อาการปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกาย กัญชาดองน้ำผึ้ง กัญชาดองน้ำผึ้งนั้นมีส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรรักษาโรคอยู่หลากหลายชนิดมากผสมกันอยู่ในขวดแก้ว และมีน้ำผึ้งที่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้กัญชาดองน้ำผึ้งนั้นมีประโยชน์มาก ทำให้กัญชาดองน้ำผึ้งสามารถช่วยบรรเทาโรคต่างๆได้ด้วย ยาหม่องไพลกัน ยาหม่องไพลกันใช้สำหรับทาบริเวณที่ปวด เพื่อบรรเทาอาการปวด ลดอาการอักเสบ หรือใช้เพื่อสูดดมแก้อาการวิงเวียนศีรษะ คลายเครียด ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย บรรเทาอาการปวดไมเกรนก็ได้ ยาหม่องไพลกันนั้นมีกลิ่นหอมอ่อนๆ และไม่ทำให้แสบร้อน ใบชากัญชง ใบชากัญชงช่วยผ่อนคลายความเครียด และทำให้นอนหลับสนิทมากยิ่งขึ้น โดยใบชากัญชงนั้นมีสรรพคุณหลากหลาย เช่น ช่วยทำให้ผ่อนคลายหรือหลับง่ายขึ้น เซรั่มน้ำมันจากเมล็ดกัญชง เป็นเซรั่มที่บำรุงผิวหน้า เป็นเซรั่มที่มีสาร CBD ที่ประกอบอยู่ ช่วยในเรื่องของการรักษาสิว ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว มีกรดไขมันธรรมชาติ ที่ช่วยในการบำรุงผิว ลดความแห้งกร้านของผิว พิมเสนไพลกัน พิมเสนไพลกัน เป็นน้ำมันสำหรับนวดเพื่อคลายเส้น แก้เคล็ดขัดยอก และแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกาย หรือยังช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ พิมเสนไพลกันนั้นมีส่วนผสมของสมุนไพรธรรมชาติต่างๆ ซึ่งสมุนไพรธรรมชาติต่างๆ แต่ละตัวที่นำมาสกัดนั้น มีสรรพคุณที่มากมาย